นะฮะลัคนาราศีพฤษภอ้าวพฤษภมาแล้วพฤษภนะ ฮะพฤษภดีแล้วมาแล้วนะ อ่าฮะ พฤษภมาแล้วนะครับมีใครลัคนาราศีพฤษภบ้าง พฤษภนะพฤษภมาแล้วครับพฤษภมาแล้วพฤษภนะ ชาวลัคนาราศีพฤษภราหูจะไปอยู่ในตำแหน่งโยกหลังลัคนาราศี เขาเรียกโยกหลังนะไปอยู่ในตำแหน่งโยกหลังลัคนาราศีพฤษภโยกกับดาวมฤตยูที่ทับอยู่แต่เดิม ชาวลัคนาราศีพฤษภมีโอกาสเปลี่ยนแปลงเดินทางขยับโยกย้ายเรื่องงาน นะมีโอกาสขยับเปลี่ยนแปลงเดินทางโยกย้ายในเรื่องของงาน ใครที่เป็นชาวพฤษภแล้วทำงานเกี่ยวกับพวกเบื้องหลังโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กงานบันเทิงธุรกิจเกี่ยวกับพวก บันเทิงต่างๆมีความสำเร็จได้รับความสำเร็จดี แต่ถ้าไปทำธุรกิจดังต่อไปนี้ที่จะบอกไปอาจจะเจ๊งและหมดตัวได้ ยกตัวอย่างเช่นไปปล่อยเงินกู้ไปทำธุรกิจที่ต้องให้เครดิต นะใครทำธุรกิจอยู่แล้วและต้องไปให้เครดิตเขามากระวังหมดตูด ดูให้ดีนะจ๊ะถ้าทำแบบไปเรื่อยๆของเราที่ทำอยู่เสาลอยกลางฟ้าดาวราหูโยกหลังในเรือนลาภะจะสำเร็จดีมากโดยเฉพาะเกี่ยวกับโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กแล้วก็ที่ดินที่ทาง มีโอกาสจะประสบความสำเร็จดี นี่แหละนะฮะเนี่ยชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ย นะครับแต่ ดวงมินเมที่จะมีคนชักจูงไปทำธุรกิจเทาๆดูให้ดีนะ ดูแล้วจะนำความซวยมาให้เราหรือเปล่าดูให้ดีดูให้รอบคอบด้วยเป็นห่วงจากใจจริง เพราะว่าราหูก็ไปโยกกับมฤตยูถ้าพูดด้านดีนั่นก็หมายถึงธุรกิจที่เกี่ยวกับโซเชียลมีเดีย หรือใครที่ต้องทำธุรกิจทางไกลต่างประเทศต้องเดินทางราหูย้ายตรงนี้เป็นช่วงจังหวะดีของคุณเป็นโอกาสทองราหูย้าย17ตุลาคมนะโว้ยดูให้ดีก็แล้วกันความสำเร็จต่างๆรออยู่กับธุรกิจที่ผมได้บอกไปแล้ว ย้ำว่าให้ระวังธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการปล่อยกู้ธุรกิจเทาธุรกิจที่ต้องเครดิตเยอะๆระวังจะซวยตามทวงไม่ได้หรือโดนชักดาบเข้าใจไหมชาวลัคนาราศีพฤษภแค่นี้แหละไม่ได้มีอะไรซับซ้อน นะครับราหูนะราหูย้าย17ตุลาคม นะนี่ต้องดูให้รอบคอบด้วยนะครับ นะ ราหูนะ เนี่ยแหละพฤษภแหละราหูย้ายไปโยกกับมนุษยู ใครที่ทำธุรกิจต่างประเทศหรือว่าต้องเดินทางบ่อยๆนี่การเงินการงานจะดีขึ้นคูณ2คูณ3นะครับแต่ก็ให้ระวังไอ้ที่บอกไปที่ควรเลี่ยงก็ควรเลี่ยงนะ ถ้าจะไปดื้อแพ่งทำอีกมีโอกาสหมดตูดหมดตัวได้เดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนขอบคุณคุณกิติยานัทสมิตรานนท์ด้วยที่พิมพ์ขึ้นมาบอกว่าถึงไหนถึงไหนถึงไหนแล้ว นะด้วยอานิสงส์นี้ขอให้ นับเงินจนนิ้วล็อกเงินทองไหลมาเทมา นับเงินไม่หวั่นไม่ไหว สาธุ นะฮะเนี่ยลัคนาราศีท้ายๆเสียงมันก็จะยันยานแบบนี้แหละ พอพูดมาชั่วโมงครึ่งกว่าแล้วนี่เพิ่งไป